สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาพาม่วนมา อะไรเขาเรียกอะไรนะ มารีวิว
ห้องน้ำแมว
รีวิวของนะคะ ห้องน้ำห้องน้ำเจ้าทองนะคะพอดีสั่งห้องน้ำเจ้าทองมา ห้องน้ำแมวค่ะ รีวิวนี่ว่าสินค้าเราจะได้ มาตรฐานเหมือนที่ ในช่องเขารีวิวมาหรือเปล่าคะ จะได้ตามปกไหม อือหือสีเทา อึบ ว้าว ว้าว
ของอะไรนั่นนี่คืองานของ
ห้องน้ำแมว ห้องน้ำแมวไม่รู้จักหรือคะ ห้องน้ำแมวรู้จักกันไหมคะ ว้าว อันนี้ก็คือที่ตักนะคะ ที่ตัก ปัสสาวะหรือแล้วก็ที่ตัก ที่เขาถ่ายออกมานะคะ
เขาประกอบจังไดล่ะ
ไม่รู้เขาประกอบยังไง ประกอบยังไงนาง แล้วของที่หอที่บ้านเป็นไง
มันคนละแบบแบบนี้ อ่า อันนี้ใส่
ใส่ นี่นะคะ
เอออันนี้ถึงแล้ว
เราจะประกอบนะคะ
อ่าอันนี้ใส่จังไดล่ะ
อะไรนี่ล่ะหนู อันนี้มันใส่ตรงนี้เปล่า แล้วเอาตรงนี้ครอบนาง
อืมอันนี้ อันนี้ตุอันนี้ตุมันแล้วอันนี้ก็
ไม่ใช่ อันนี้ครอบ
อืม นี่ นี่ สมมติว่า สมมติว่า น
นี่ใช่ไหม
ี่ นี่ละ
แล้วนี่มันต้องเข้าไปอยู่ข้างในดิ
แมน อันนี้เขาก็เปิดฝาฮะ ปึ๊บ แต่ว่าอันนี้ใช้จังได มันมันต้องประกอบ
แล้วทำไมประตู
เออแม่น
แล้วทำไมประตูกับไอ้นี่มัน <laughs> เอาล่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ใครใครรู้วิธีประกอบ อย่างนี้เปล่า ใช่เหรอ เออ ใช่ ใช่แล้ว ใช่ไหม
มันต้องเป็นที่รองนะ เพราะอันนี้หนูประกอบไม่เป็น
นี่ไงหนู
อันนี้ อันนี้ใช้ตัวไหนมันที่เนี่ย
นี่หยังล่ะ
อันนี้คล้ายๆแบบเหมือนมันเป็นฝา
ห้องน้ำแมว
ตามาประกอบห้องน้ำแม่ดูตา
ห้องน้ำแมวประกอบให้พี่นี่หนู
ยังอหย่างนี่ คือยังไม่เหลือแค่หน่อย
ก็บอกห้องน้ำแมว
ห้องน้ำแมว
ก็นี่ดี
อันนี้ใส่จังไหน เออ
คุณตาเดียวรับตากับประกอบได้เป็น
ก็นั่นดิ
อาเจ้าของคือยืนเบิดตะโดนสนะ
บอก
อันนี้ดิอันนี้ดิ
มันจะขอบทั้งเครื่องตัวใหญ่
อันนี้ก็เป็นฟ้าครอบนะเด็
พูดจาพ่อๆนะไลฟ์สดอยู่
แต่มันเข้ามานี่แต่มันขี่ลงทางล่างนี่เหมือนว่าแมนที่บอก
แมนอันอันนี้ใส่ซ้ายเนี่ย
เออ
อันนี้ใส่ซ้ายเวลามันขี่เสร็จปุ๊บมันก็แล่นขึ้นมานี่มันก็ออกปุ๊บนี่
เออ ใช่ละ นั่นแหละ
อันไอ้ตรงนี้ยังตาเนี่ยบอกแม่ว่าเอื้อเฟื้อ
ประตูประตูไง
แต่ฟ้าปีดนี่ใหญ่ประตู
ประตู
ปิดปิด
แห้ง
ตรงนี้ประตูตรงนี้
ตัวตรงนี้บ่แม่นบ่
ประตูตรงนี้นางตา
แต่ว่าของหนูบ่มีประประตูนี่เด้
ตาใส่นี่ลูก
ปิดใส่ก็ได้ถึงว่าปิดนี่ก็ได้บอกให้ปิดนี่
ปิดนี่เด้ตาบ่แม่นบ่แกะออกติล่ะเบิ่ง
พี่ว่าปิดตรงนี้แหละ
มันก็หน่อย
เอากระตามใส่
อันนี้มันอะไรมันนี่นะ
บ่น้อยนะ
ตาอันนี้มันอะไรมันนี่นะ
ฝาฝา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นาง ไม่ใช่เมื่อกี้นะถูกแล้ว
อันมึงหันอะถึกแล้ว
เออ นะคะรีรีวิวจะรีวิว
อันนั้นไว้ลองมันกินน้ำบ่
อันนี้ก็คือฝา
ตาเฮ็ดแม่ตา
นี่ไงหนูมันมีอันนี้เสียบตรงนั้น
เออเนี่ย
นี่บ่
เออ
แล้วอันอันนี้
พี่ได้กินออกกินบ่ออกกินอย่างจี้
ใช่มันจะไม่ให้ไม่ให้กลิ่นออก
แมน เออมันก็สิเปิดปึ๊บ แบบนี้
เสียบเข้าไปเลยได้ไหม
นี่อันนี้อะไรนี่นะ
เสียบจังซี่บ่
หนูต้องเสียบไว้นั่นเข้ามาก่อนดิ ใช่ไหม
ตัวนี้มันคือไหนตามาใส่ไหมตา
นี่เดี๋ยวนึง
นี่เหรอ ตัวนั้นไม่ต้องพูด
ใส่มันเป็นไง คือบอกวิธี
มันบ่มีวิธีเฮ็ด
มันไม่วิธีบ่ ทำไมเราตัวนี้ใส่ก่อนบ่
อยู่บ้านมีแต่ลูกเฮ็ด
ตาวางสีให้มานั่งเรียนกับเป็นสีได้ไหม
บ่แม่นได้ตา
แม่งสี
นั่นแหละ มันต้องเป็น ไม่ใช่ มันต้องเป็นเหมือนไอ้ตาบ้านแหละ
บ่แม่นอันนี้หันเข้าบ่
แม่นบ่มาทองสิ
เออ
สิบ่
บ่ต้อง
ฮะสิบ่ ก็แบบบรรยากาศเสียรถเอาเวลาหรือไง
พี่ไรพี่ไร
โอ้ยอันนี้แนวนี้บ่แม่นแนวนี้มันบ่
ตัวนี้ฝามัน ตัวนี้คือฝา มันสินี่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 
เจ้าบาทเหรอพี่โน
ห้าร้อยกว่าบาท
มันแพง
ก็สวยสวยงามนะคะ ก็ตาม ตามหน้าปก โอเคฝากฝากคลิปนี้ด้วยนะคะคนที่เลี้ยงแมวก็ดูเอานะคะ <laughs> ประกอบยังไม่สำเร็จเลยขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า
ประกอบยังไม่สำเร็จเลย เพราะยังบ่เขาล็อกมัน
ได้แค่นี้แหละเหลือประตูแค่อย่างเดียวเองโอเคขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า
เหลือเหลือตรงนี้แหละ
เสร็จแล้วห้องน้ำเจ้าทอง ดูค่ะแล้วก็เข้าไปตรงนู้น แต่ว่าเจ้าของห้องน้ำอยู่ข้างบนค่ะ ดูเอา เจ้าของห้องน้ำยืนอยู่ข้างบนจ้ะ ไม่รู้จะเข้าไหม ไปละ พี่ทอง พี่ทอง เสร็จแล้วห้องน้ำ ห้องน้ำเธอเข้าไปละ เข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ้ะ นู่นน่ะ เข้าไปละ เข้าไปละ ห้องน้ำเล็กกว่าแมว เจ้าทองตัวอ้วนนะคะเพื่อนๆอ้วนมากเลย ใส่รองห้องน้ำใหม่ ใส่รองห้องน้ำใหม่ เขาก็ทำภารกิจของเขา จะยังลูก จะยังครับ เสร็จหรือยังครับ เสร็จยัง ทำให้เสร็จเลยนะ อย่าที่เล่นนะลูก เป็นห้องน้ำนะลูก อ้าวปิดไว้เลย ปิดพี่ทองไว้เลย สำรวจสำรวจห้องน้ำ สำรวจห้องน้ำ เสร็จภารกิจแล้วก็ออกมาสิลูก พี่ทอง หวงเขาหวงเขาหวงหนูก็ไม่ให้จับ เสร็จแล้วใช่ไหมลูก ไม่ออกมาเหรอ นอนดมขี้ตัวเอง อุ้ยได้ละจนกล้องแม่